สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้มี Chevrolet Captiva ให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ มาครับ คันนี้สุดทีเด็ดเลยนะครับ เร้าใจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด นะครับ AWD ขับสี่นะครับ โฟร์ wheel คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ ตัวท็อปสุด สมัยป้ายแดงหลักล้านนะครับ วันนี้เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สีดำเข้มดุดันนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ใครมองหารถเจ็ดที่นั่งเครื่องดีเซลอยู่นะครับ ลองดูตัวนี้ได้นะครับ มีกี่คันก็หมดนะครับ Chevrolet Captiva เบาะหลังพับขึ้นพับลงได้ปกตินะครับ ไม่ใช้สามารถพับนอนราบไปได้นะครับ วางสัมภาระได้กว้างขวาง มีแอร์หลังให้พร้อม ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับ ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยเลยนะครับ รอรับรถได้เลย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยสะอาด กระจกไฟฟ้านะครับ รถใช้งานปกตินะครับ ใช้งานขับทางไกลได้สบาย ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับ ประหยัดอึดถึกทนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลที่รู้กันอยู่นะครับ เป็นตัวขับสี่ โฟร์ wheel นะครับ ตัวท็อปสุด ตอนป้ายแดงแพงมากเลยนะครับ วันนี้เหลือราคาเบาๆ ไมล์ประมาณแสนห้านะครับ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมนะครับ รถพร้อมใช้งานเบาะไฟฟ้านะครับ เล่มพร้อมๆนะครับ เอกสารครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เปลี่ยนเป็นท่ออินเตอร์นะครับ ใส่เป็นท่ออินเตอร์นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจมาเลยครับผม